สวัสดีครับ SRISIAM ส่องเหรียญคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปติดตามศึกศักดิ์ศรีตระกูลหมาระหว่างชิบะแล้วก็ Dogecoin นะครับหลังจากที่ชิบะเนี่ยราคาพุ่งปรี๊ดขึ้นไปวันก่อนนะ CoinMarketCap แซง Dogecoin ขึ้นเป็นอันดับ เก้า เรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับว่ายังพอหาจุดเข้าซื้อชิบะได้ไหมแล้วเป้าหมายในการที่จะขึ้นไปขายทำกำไรอยู่ที่เท่าไหร่คลิปนี้นะครับที่สำคัญจะมีอัปเดตราคาของ Dogecoin ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับก็แซง Dogecoin ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับชิบะนะตอนนี้มี Market Cap อยู่ที่ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ Dogecoin ตกจากอันดับ เก้า ลงไปเป็นอันดับที่ สิบ นะตอนนี้มี Market Cap อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ก็ที่ต่างประเทศนะครับมีคนไปลงทุนชิบะไว้ หนึ่งแสน บาทปีที่แล้วนะครับปีเดียวนะตอนนี้กลายเป็น ห้าหมื่น กว่าล้านบาทนะครับไม่น่าเชื่อก็มหัศจรรย์นะครับสำหรับเหรียญที่ทุกคนมองว่าเป็นเหรียญกาวเหรียญมีมนะครับก็ถ้ารู้งี้นะครับวันนั้นไม่ต้องซื้อแสนหนึ่งนะซื้อสักหมื่นหนึ่งก็ได้ได้เท่าไหร่ ห้าพัน ล้านนะโห นับเงินกันไม่ทันของจริงนะครับ ห้าพัน ล้านเนี่ยก็มาดูกันนะครับว่าชิบะเป็นทรงยังไงบ้างนะมันจ้าซะเหลือเกินนะ นี่ไม่กี่เดือนเองนะครับเมื่อ September นะตอนนั้นยัง หกเจ็ดร้อย นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกไอ้หน่วยนี้ว่าอะไรนะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับนับไม่ถูกเหมือนกันก็แท่งนี้พุ่งขึ้นมานี่ก็สุดยอดแล้วนะครับจากหกร้อยกว่านะมาที่ สามพันห้าร้อย นะครับห้าเท่านะครับโอ้โหอิ่มแล้วนะยังไม่หยุดนะย่อลงไปนิดนึงนะแล้วก็ไป sideway อยู่พักหนึ่ง แท่งนี้นี่เรียกว่าออกไปนอกจักรวาลนะครับมาลองตีฟิโบกันซิว่าขึ้นไปประมาณไหนตรงนี้มันไม่มีนะครับก็เอาอย่างนี้ก่อนประมาณก่อนนะครับ นู่นนะครับทะลุ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ขึ้นไปเนี่ยนี่ทำท่าว่าจะเอา สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ด้วยนะถ้าไปถึงตรงนู้นนี่เรียกได้ว่าออกไปนอกกาแล็กซี่เลยนะโหดมากนะครับขึ้นกันขนาดนี้ซูมเข้าไปดูชัดๆกันซิว่า Action Zone เนี่ยว่ายังไงบ้างในช่วงเดือนสิงหานะตอนนี้เป็นวันที่แปดสิงหานะครับต่อเนื่องจนถึงวันที่หนึ่งตุลานะก็ sideway อยู่นะครับตอนนี้ผมว่าลงมาเนี่ยแล้วก็มา sideway อยู่นะคนก็เบื่อแล้วออกจากนอกกระแสไปไม่มีใครพูดถึงไปแล้วนะ อ่า Action Zone มีให้เขียวเหมือนกันนะครับเมื่อวันที่เจ็ดสิงหานะก็กินไปได้หน่อยนึงนะครับทุบลงมานะ Action Zone แดงนะครับก็ให้ขายขาดทุนไปนิดนึงแล้วก็วิ่งมาต่อนะอีกวันนึงก็เป็นวันที่สิบหกกันยานะครับก็มีเขียวนะหลังจากที่พุ่งปี๊ดขึ้นไปนะครับเราก็ไปซื้อแท่งนี้ใช่ไหมซื้อที่ประมาณสักแปดร้อยหกสิบหก แล้วก็ล่วงลงมาเลยนะก็อย่างที่บอกนะครับว่าตอนที่ sideway down กันอยู่นะครับ Action Zone มีหลอกเยอะเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าหลับหูหลับตานะทำตาม Action Zone ไป ซื้อตรงนี้นะแปดร้อยกว่ามาทำสัญญาณขายเนี่ย Action Zone แดงตอนที่เจ็ดร้อยกว่านะก็ขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับเจ็บนิดๆนะ
เจ็บนิดนิดนะ
แล้วพอมา Action Zone ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายก่อนที่จะพุ่งทะยานออกไปนอกอวกาศตอนนั้น Action Zone นะครับเขียววันที่หนึ่งตุลานะครับผมมาซื้อแท่งข้างๆนี้นะซื้อไปเจ็ดร้อยกว่าอีกแล้วหลังจากนั้นนะหนึ่งวันสองวันสามวันก็ค่อยๆขึ้นมาแล้วก็พุ่งปรี๊ด ต้องเสียงสูงมากนะเพราะมันปรี๊ดจริงๆนะ ซื้อเจ็ดร้อยกว่านะ เออ วิ่งไปนู่นนะ สามพันห้าร้อย นะครับ <laughs> แล้วก็โดนทุบลงมานะ ทุบแรงนะครับ ขึ้นไป สามพันห้าร้อย นะ โดนทุบลงมา สองพัน นะครับ ตรงนี้ถ้าเล่น future นะ ไม่เหลือซากนะครับ ก็เละเทะหมดนะ แต่คนที่เล่น spot ก็ชิวๆนะ ทุบก็ทุบไป Action Zone ยังเขียวก็ไม่ขายนะ เขียวเขียวทุบมาก็ไม่ขายนะครับ จนถึงวันที่สำคัญนะครับ วันที่เป็นไฮไลท์นะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะครับ มีคนเปิดนะครับ มีคนเปิดเรียกว่าท่านประธานมาเปิดพิธี โอ้โห ดีดจาก สองพันแปดร้อย นะครับ ขึ้นไปนู่นนะ เก้าพัน นะ ไม่รู้ไปได้ยังไงนะ ตรงนี้ช่วงนี้เรียกว่านับ wave กันไม่ถูกนะ อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น แต่ถามว่านับ wave ได้ไหม เรามาลองนับกันดูนะ ถึงจะกาวนะครับ ถึงจะมีมนะ แต่ถ้าได้เงินก็ต้องเอานะครับ ก็อยู่ใน time frame day เหมือนเดิมนะครับ มาลองใช้ Elliott Wave นะ ลองนับดู หนึ่ง นะครับ ลงมา สอง เอาแถวๆนี้นะครับ ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยไป สาม นะ ยังไม่รู้นะครับว่าจบหรือเปล่าลองติ๊กไว้ก่อน สี่ ห้า Elliott Wave พื้นฐานนะครับ ขึ้นมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเป็นการจบ wave ใหญ่ wave ที่หนึ่งนะครับ ใส่เลขไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบ หนึ่ง ทีนี้ตอนนี้จริงๆเนี่ยเราไม่รู้นะว่าไอ้สามเนี่ยจบหรือยัง ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่สามจะจบแล้ว ถ้าราคาเนี่ยมันไม่สามารถดีดกลับขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ถ้าดีดกลับขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเกิดทำ all time high ใหม่ได้เนี่ย เราต้อง follow ตามไปนะ ส่วนถ้าทำ all time high ใหม่ไม่ได้แล้วมีการทุบลงมา อาจจะเกิด pattern double top นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะ ตอนนี้ลองประเมินดูแบบกาวๆก่อนนะ ว่าสามลงสี่จะเป็นยังไง สมมุติว่าไอ้สามเนี่ยมันจบเรียบร้อยแล้ว สาม สี่ เอ บี ซี ยกนะครับ ผมก็พูดอย่างนี้ทุกวัน A B C ยก สมมุติว่าลงมากันประมาณนี้นะ เป็นท่ามาตรฐานนะครับ สามไปสี่ A B C ยก มีท่าพิเศษอีกนะ ลง สาม ลงมา A แล้วขึ้น B B เป็น running flat แล้วก็พุ่งไปเลยนะครับ ในกรณีที่ตลาดเนี่ย bullish มากๆ มีโอกาสเกิดเป็น running flat ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง สมมุติว่าไม่เกิดท่าพิสดารนะ ลง สาม สี่ เป็น A B C ยก เราก็สามารถใช้ฟิโบตีหาได้คร่าวๆด้วยนะว่า เออ ถ้าเกิดมันลงมาเนี่ยนะ มีจุดไหนที่น่าเข้ามาเก็บของในส่วนของ A ตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเก็บของตัวนี้นะ เก็บที่ A ขึ้นไปที่ B เนี่ย ไปขายที่ B ทำกำไรก็ได้ ถ้าขายที่ B ไปเสร็จก็กลับมา rebuy นะครับ ซื้อใหม่ที่ C นะ เพื่อรอขึ้นไป wave ห้านะ ออกไปนอกจักรวาลนะครับ เรามาดูใน time frame ที่แคบลงนะ จะได้เห็นอะไรละเอียดขึ้น ก็เป็น time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เป็น สาม ที่เมื่อกี้เราตีไว้ ทีนี้จาก สาม ลงมา A เนี่ย เป็น corrective wave สาม เอ จะมีทั้งหมด ห้า wave ย่อยอยู่ในนี้นะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ่ะ ไม่รู้ จิ้มไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนสีซะหน่อยนะครับ ให้เป็นสีแดงนะ จาก A ขึ้นไป B นะครับ จะมี สาม wave ย่อยนะ เป็น A B C นะครับ เปลี่ยนสีเป็นสี เขียว แล้วจาก B มา C เนี่ยก็จะมี ห้า wave ย่อยอีกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ เป็น corrective wave นะ ห้า สาม ห้า อยู่ใน A B C นี้ ก็เป็นเส้นประเมินไว้ก่อนนะครับว่าลักษณะกราฟจะเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาโฟกัสในส่วนที่เป็นปัจจุบันนะครับ ในส่วนของกราฟ สาม วิ่งลงมา A นี่นะ ก็มี ห้า wave ย่อยอยู่ในนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประเมินดูด้วยสายตาคร่าวๆนะ ตรงนี้ลง หนึ่ง แล้วนะครับ ที่วันก่อนโดนทุบลงไปนะ แล้วก็ สอง มีโอกาสเด้งขึ้นมานะ ไม่รู้ว่าขึ้นมาที่ เจ็ดพัน กว่าเนี่ย เป็น สอง แล้วหรือเปล่า แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะโดนทุบลงไปที่ สาม นะ ซึ่ง สาม จะต้องต่ำกว่า A ถ้าเป็นรูปแบบปกตินะ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาที่ สี่ นะ สี่ ไม่ควรจะสูงกว่า A นะครับ สูงกว่า A อาจจะ overlap ไปได้นิดหน่อย แต่ถ้าขึ้นสูงกว่า สอง เนี่ย ไม่ใช่แล้วนะครับ เราจะต้องมาประเมินโครงสร้างใหม่ทั้งหมดเลย เราก็วาง สี่ เป็นปกติไว้นะครับ เอาไว้แถวๆนี้นะ แล้วก็ ห้า ลงมาตรงนี้ ห้า ตรงนี้ก็จะเป็น A นะครับ เป็น สาม เอ ลองมาใช้ Fibo นะครับ ลองตีดูนะว่าจาก สอง ขึ้นไป สาม เนี่ย มันควรจะ correction ลงมาเท่าไหร่เพื่อเป็น A โดยปกติแล้วเนี่ยจะ correction ลงมา ห้าสิบ นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะ เราก็ลองใช้ Fibo นะครับ ลองตีจากข้างล่างนะ ขึ้นไปข้างบนเพื่อหาว่ามัน retrace กลับลงมา มัน correction กลับลงมาได้เท่าไหร่ ก็นี่นะครับ A ก็อยู่แถวๆนี้นะ ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เอาไว้กลางๆก่อนด้วยความ bullish ของมันมากๆนะครับ ก็อาจจะอยู่แถวๆนี้นะ เราก็ใส่กรอบไปตรงนี้นะ ระหว่าง ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ เป็นสีเขียวนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ถ้าลงมาตรงนี้เป็น ห้า แล้วก็เป็น A ด้วยนะ ก็จะเป็นจุดนะครับที่เพื่อนๆน่าสนใจที่จะเข้ามาเก็บของกันนะ เพราะว่าโอกาสที่จะทำกำไรได้จากแค่ขึ้นไปขา B เนี่ย ก็เยอะแล้วนะครับ สมมุติตรงนี้ได้ A นะครับ ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะ ก็จะมีในส่วนของ stop loss ซึ่งไม่ไกลนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามีโอกาสได้เข้าซื้อนะที่ขอบล่างเลยสักประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะ มาวาง stop loss สักประมาณ สองพัน นะครับ หลุดตรงนี้มายอมนะ ซื้อตรงนี้นะอาจจะมีการทยอยเก็บนะครับ ถ้าลงมาเนี่ยเหลือเงินไว้ซื้อเพิ่มอีกนะ จะได้เฉลี่ยราคาลงมา แล้วก็ถ้าหลุด stop loss ก็ยอมนะครับ ออกมาดูก่อน เพราะว่าถ้าหลุด เจ็ดสิบแปดจุดหก ลงมานะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่งามแล้วนะครับสำหรับ wave สาม ลง wave สี่ ก็เป็นการเข้าซื้อแบบมี stop loss นะ จะได้ไม่เจ็บหนักจนถึงขั้นเจ๊งนะครับ ก็เสียไปนิดหน่อยนะ ทีนี้มาดูต่อ ถ้าสมมุติว่าเป็นไปแบบที่เราประเมินนะ สาม เอ ลงมาตรงนี้แล้วเราเก็บของได้เนี่ย จะขึ้นไป B เนี่ย ขึ้นไปได้เท่าไหร่ ก็ใช้ Fibonacci retracement นะครับ ตีจากยอด สาม ลงมา A นะ จาก top to bottom สมมุติว่าได้มาที่สักประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย ขา B เนี่ย โดยปกติเราจะขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดสิบแปดจุดหก ไม่เกิน แปดสิบแปดจุดหก นะ เพราะว่าถ้าเกิน แปดสิบแปดจุดหก ไปมีโอกาสที่จะเป็น running flat B นะครับ คือ B เนี่ยจะขึ้นไปสูงกว่า สาม อีกนะ เป็น running flat นะครับ ซึ่งตลาดจะต้อง bullish มากๆนะ ถึงจะเป็นแบบนั้นได้ สมมุติว่าไม่เกิดขึ้น ไอ้ท่าแปลกๆพวกนี้นะครับ ขึ้นไป B ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก เพราะฉะนั้นเราก็ตีกรอบเหมือนเดิมนะ ที่แถวๆนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นมาตรงนี้นะก็ขายนะครับ แล้วก็ลงไปซื้อที่ขา C ใหม่อีกครั้งหนึ่งมาหาต่ออีกนะ Fibo หาได้ต่อนะครับว่า C เนี่ยจะลงมาเท่าไหร่นะสมมุติว่าได้ A B นี้แล้วนะครับ C เนี่ยมันเป็นการที่จาก A เนี่ยถูกปั๊มราคาขึ้นไปที่ B แล้วการ retracement ลงมาก็คือการ correction ลงมาจาก B นะเราก็ตี Fibo นะครับจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนจาก A ไป B โดยปกตินะครับ C เนี่ยจะถูก retracement ลงมาจาก B เนี่ยประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ แล้วตรงนี้เป็นสี่ด้วยเราก็ลากลงมาเหมือนเดิมเลยครับทำเหมือนเดิมทำกรอบไว้นะ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปด เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ ขายข้างบนมาซื้อข้างล่างนะ ใส่กรอบไว้นะครับ A B C ได้ครบแล้ว เมื่อ A เนี่ย confirm แล้วนะครับว่ามันลงมาตรงนี้จริงๆ แล้วมันดีดกลับขึ้นไปนะ เราต้องมาหาจุด B ใหม่นะครับ เมื่อ confirm จุด A เรียบร้อยแล้ว เหมือนกันนะครับ เมื่อ B ขึ้นไปแล้วโดนทุบลงมาเนี่ย แสดงว่า B confirm แล้ว เราก็มาใช้ Fibo นะครับ ดึงลงมานะครับ เพื่อมาหา C เป๊ะๆอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพรวมคร่าวๆนะที่เราทำ setup ไว้นะครับ มันก็จะดีกว่าการที่เราล่องลอยไปเรื่อยนะครับ เหมือนเรือที่มันไม่มีหางเสือนะ ลอยไปน้ำพัดตรงไหนเราก็ลอยไป คนนั้นเชียร์เอาซื้อเอาซื้อนะครับ เพื่อนบอกว่าเฮ้ยตัวนี้ดีนะก็ซื้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนฝึกกันนะ เพราะว่ามันจะมีผลดีมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่มันหลุดจาก setup เราไปนะครับ เราจะมีจุด invalidate ชุดความคิดนี้ว่าที่เราคิดไว้เนี่ยมันผิดนะ พอได้ trade setup แล้วเนี่ยก็มาทำแผนนะครับว่าเออมันจะมีแผนยังไงบ้างนะ แผนของผมก็คือตอนนี้นะครับหนึ่งเด้งขึ้นไปสองเนี่ยมีโอกาสที่จะทุบลงมา ตรงนี้ถ้าขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ไปใช้ indicator มาช่วยนะ ใช้ อาร์ เอส ไอ มาช่วยซิ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ตอนขึ้นไป peak ที่ราคาสักประมาณ เก้าพัน นะ อาร์ เอส ไอ ซัดไป เก้าสิบสองจุดห้า นะ แรงจัดเลยนะครับ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปนู่นน่ะ overbought สุดๆเลยนะครับตรงนี้ ทีนี้พอลงมาที่หนึ่งนะครับ ขึ้นไปที่สอง อยู่ตรงไหนเนี่ยเรายังไม่รู้นะ ถ้าเกิดมันมีสัญญาณนะครับ หรือเริ่มเห็นแล้วว่ามันเริ่มจะมุดหัวลงมานะ ถูกทุบลงมาแรงๆ มี volume แดงเยอะๆนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะจบสองแล้ว เพื่อนๆที่เล่น future นะ ก็พิจารณาเปิด short ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไป short ที่สองเนี่ย มาปิดที่ห้าเนี่ยกำไรอ่วมเลยนะครับ อืมแต่สำหรับเพื่อนๆที่เล่น spot นะครับ เราก็ต้องมาโฟกัสตรงนี้นะว่า เอ๊ะ ถ้าลงมาในโซนเขียวโซนนี้นะ ก็พิจารณาเข้าซื้อได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไป ก็มาสรุปกันนะครับ มี range ของราคาที่น่าซื้อนะ ในส่วนของชิบะ ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะ ถึง สี่พันหกร้อย นะครับ เข้ามาในโซนนี้ทยอยสะสมนะ ไม่ใช่ให้ซื้อตูมเดียวหมดนะครับ เข้าเป้าก็ซื้อนะ ลงไปก็ซื้อ ลงไปก็ซื้อ อาจจะใช้ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ หรือว่า Action Zone ของลุงโฉลกนะครับ ช่วยพิจารณาด้วย ลองดูนะครับว่าถ้าเกิด Action Zone นะ มุดหัวลงมาตรงนี้แดงแน่นอน มันก็ไม่ควรจะไปเก็บตั้งแต่ข้างบนใช่ไหม สมมุติว่ามันมาแดงตั้งแต่โซนสักประมาณ หกพัน นะ ไปเก็บข้างบนนี้ก็เจ็บนะครับ มาเก็บช่วงล่างนะ ที่เข้าเป้า แล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ย oversold ลงมาข้างล่างแสดงว่ามันค่อนข้างจะถูกแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดในกรณีที่ Action Zone เนี่ยมันเริ่มกลับหัวกลับไป Action Zone ให้สัญญาณซื้อเป็นสีเขียวนะ ก็เริ่มทยอยเก็บสะสมได้ โดยที่มี Stop Loss นะครับที่ สองพัน นะ หรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยถ้าลงมาที่ สองพัน เนี่ยเยอะไปนะ หลุดลงมาสักโซน สามพัน สามพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ตรงนี้ Stop ออกมาดู ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารความเสี่ยงของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้ผมก็บอกแทนทุกคนไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้อัปเดตเร็วๆนะครับ เข้ามาจอย Discord กันนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ ผมจะส่งลิงก์ของห้อง Discord ไปให้ ในนั้นอัปเดตเร็วกว่านะครับ มีสัญญาณให้มีบทวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆให้คุยปรึกษากันนะครับว่า เอ๊ะ จะเทรดยังไงนะครับ มีจุดไหนที่น่าระวังนะครับ มีข่าวสำคัญอะไรมาอัปเดตนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็ถ้าเป็นไปตามแผนนะ มีโอกาสได้มาซื้อในโซนที่เราทำเป้าไว้นะครับ ลองมาดูกันนะว่า สาม ลง สี่ นะ แล้วไป ห้า เนี่ยจะไปได้เท่าไหร่ Fibo ก็ทำได้นะครับ ประเมินราคาได้นะว่าจาก สอง นะครับ project ขึ้นไป สาม ลงมา สี่ ตรงนี้นะครับ เราจะต้อง confirm ก่อนนะครับว่าให้ สี่ เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็มีการดีดขึ้นไปนะ เราก็จะประเมินได้นะครับว่า ห้า เนี่ยมีโอกาสขึ้นไปนะ ตั้งแต่สัก หมื่นสาม หมื่นหก peak ๆนะ ไม่แน่นะ ขึ้นได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นู่นนะครับ หมื่นเก้าพัน นะ โอ้โห มาซื้อเก็บของสักประมาณ สี่พัน นะ ไปขายที่ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น กำไร ห้า เท่านะครับ หรืออย่างน้อยๆนะครับ เรามี indicator ตัวอื่นที่เข้ามาช่วยได้เยอะแยะนะ Action Zone ของลุงโฉลกนะครับ มี อาร์ เอส ไอ นะครับ มี Divergence ตรงไหนนะ เราก็อาจจะมาทยอยขายทำกำไรได้ ตรงนี้ก็เป็นการประเมินนะครับว่าชิบะนะครับ จะมีจุดซื้อตรงไหนนะครับ แล้วก็มีจุดขายที่ประมาณเท่าไหร่ ตัวต่อไปนะครับ Dogecoin นะ วันก่อนเนี่ยประเมินไว้นะครับว่า สอง ยังไม่จบนะ สอง จะต้องลงมาอยู่แถวๆนี้นะครับ เป็นราคาเข้าเป้านะ อาร์ เอส ไอ Oversold Action Zone เขียวนะครับ แต่ผมมองแล้วนะครับ มีจุดที่จะต้องอัปเดตกันนะ สอง อาจจะจบไปแล้วนะครับ ทีนี้จบตรงไหน สอง ไปจบตรงนี้นะครับ จบ สอง จะขึ้นเวฟสามนะครับ ก็จะต้องมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้จุดไหนที่เป็นจุดสำคัญ จุดแรกเส้นสีเขียวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น high ของ wave ที่หนึ่ง ในกรณีที่มันมีการ break high นะครับ เส้นสีเขียวตรงนี้นะ ก็เกือบเบรกไปแล้วนะครับ ขึ้นไปเนี่ยเกือบจะถึงแล้ว โดนทุบลงมา ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้เนี่ย แสดงว่า สอง มีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับ ที่จะจบไปแล้วนะ เพราะว่ามันจะเป็นการทำ wave หนึ่ง ลง สอง นะครับ แล้วก็ขึ้นไป wave สาม break high ตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย ก็คือการวิ่งจาก สอง ไป สาม ย่อลงมา สี่แล้วก็วิ่งไป ห้า ตรงนี้น่าสนใจนะครับว่าถ้าเกิดมีการเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย เราต้อง follow แล้วนะครับ จะมารอตรงนี้เนี่ยไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า สอง มีโอกาสนะครับที่จะจบไปแล้ว ส่วนถ้าจะมีการขึ้นหลอกนะ ขึ้นไปที่ สาม แล้วก็หลอกทุบลงมา ตกมาในโซนสีเขียวนี่อีก นั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ตรงนั้นเนี่ย setup ของเขียวเรายังอยู่นะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะ อีกจุดหนึ่งในกรณีที่มีการหลุดเส้นสีแดงลงมานะครับ ที่ราคาประมาณ ศูนย์จุ จุดหนึ่งเก้าห้า นะ หลุดเส้นแดงตรงนี้ลงมา ก็จะเป็นจุดสำคัญนะครับที่บอกว่าบางที สอง อาจจะยังไม่จบนะ ตรงนี้อาจจะเป็น A ขึ้นไป B แล้วก็มุดลงมาหา C นะ C ก็คือจุด สอง ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าโซนนะตามแผนเดิมที่เราวางไว้นะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยควรที่จะเริ่มทยอยเก็บของ เพื่อที่จะมุ่งหน้าจาก สอง นะครับ ขึ้นไป wave ที่ สาม นะ ไปขายเอาราคาสักประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะครับ ตามคลิปเดิมนะที่ประเมินไว้ ก็ย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดหลุด สามสิบห้า เซนขึ้นไปนะ ต้อง follow นะครับ แล้วถ้าหลุดเส้นแดงลงมานะที่ประมาณสัก สิบเก้าจุดห้า เซนก็จะโฟกัสเข้าไปที่setup เดิมนะครับ ไปเก็บของที่โซนในกรอบสีเขียวตรงนี้เหมือนเดิม ก็เป็นการวิเคราะห์ราคาเหรียญชิบะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยนะ ให้เพื่อนๆลองคิดแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีความน่าสนใจในการเข้าซื้อแล้วก็ขายตรงไหนบ้าง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปส่องเหรียญของผมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ